อาชีพบางกลุ่มที่มีแนวโน้มจะนอกใจสูงกว่าอาชีพอื่นๆ อย่างเห็นได้ชัด เพราะคนเราใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับที่ทำงาน และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์เชิงชู้สาวจำนวนไม่น้อยเลยครับ งานวิจัยระบุว่ากว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของความสัมพันธ์นอกใจเกิดขึ้นในที่ทำงาน โดย หนึ่ง ใน ห้า ของพนักงานยอมรับว่าเคยมีสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน และที่น่าตกใจไปกว่านั้นคือ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ของคนทำงานที่ถูกสำรวจยอมรับว่าเคยมีชู้กับเพื่อนร่วมงาน โดยส่วนใหญ่แล้วการนอกใจจะเกิดขึ้นในที่ทำงานโดยตรง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตามมาด้วยงานเลี้ยงของบริษัท ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์การเดินทางไปทำงานนอกสถานที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์และการนัดเจอกันนอกเวลางาน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์และนี่คือลิสต์ สิบ อันดับอาชีพที่มีแนวโน้มจะนอกใจมากที่สุดครับ งานขาย สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์อาชีพนี้ติดอันดับหนึ่งเพราะชั่วโมงทำงานที่ไม่แน่นอน ต้องออกไปเข้าสังคมและพบปะผู้คนบ่อยๆ ซึ่งเอื้อต่อการสร้างความสัมพันธ์ที่เกินเลย ครู ฝึกอบรมและการศึกษา สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์สาธารณสุข แพทย์พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ขนส่งและโลจิสติกส์ เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์งานบริการและการจัดการอีเวนต์ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์วิศวกรรมและการผลิต หกจุดหกเปอร์เซ็นต์อสังหาริมทรัพย์และก่อสร้าง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์การบัญชี การธนาคารและการเงิน ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์เทคโนโลยีสารสนเทศ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ทหาร สี่เปอร์เซ็นต์ผมมองว่าผลสำรวจนี้สะท้อนให้เห็นว่า สภาพแวดล้อมในการทำงานมีผลอย่างมากต่อความสัมพันธ์ส่วนตัว การทำงานในอาชีพที่ต้องพบปะผู้คนเยอะๆ หรือต้องใช้เวลาอยู่นอกบ้านนานๆ ก็อาจทำให้เกิดความใกล้ชิดจนเกินเลยได้ง่ายขึ้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่ทำงานในอาชีพเหล่านี้จะนอกใจนะครับ ผมคิดว่าอยู่ที่การควบคุมตัวเองและความซื่อสัตย์ของแต่ละคนมากกว่า ถ้าใครกำลังคบกับคนที่มีอาชีพในลิสต์นี้ อาจจะต้องทำความเข้าใจและสื่อสารกันให้มากขึ้นเพื่อสร้างความเชื่อใจ แต่ถ้าคุณทำงานอยู่ในอาชีพเหล่านี้ก็ต้องรู้จักขอบเขตให้ดี และระมัดระวังไม่ให้ความใกล้ชิดกับเพื่อนร่วมงานนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้อง แต่ที่น่าสนใจอีกอย่างคือรายงานยังได้เปิดเผยถึงอาชีพที่ซื่อสัตย์ที่สุด ซึ่งก็คือนักวิทยาศาสตร์ เภสัชกร นักธุรกิจ และเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย ซึ่งอาจจะเป็นเพราะเป็นสายงานที่ต้องใช้ความมุ่งมั่นและมีวินัยสูงทำให้ไม่ค่อยมีเวลาออกนอกลู่นอกทาง สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวนี้ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และอยากสนับสนุนให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป อย่าลืมกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงาน หรือจะกดสมัครสมาชิกช่องเพื่อเข้าถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆ ก็ได้นะครับ แล้วคุณล่ะครับ คิดยังไงกับผลสำรวจนี้บ้าง แฟนของคุณมีอาชีพอยู่ในลิสต์นี้หรือเปล่า มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหน่อยนะครับ